อันนี้พี่แตงค่ะ ทำพี่แตงหนู
แก้วอันฟองปวดแก้วอยู่ด้านหลังอย่าลืมตัว
เดี๋ยวแค่หลุด
เฮฮาค่ะเฮฮาปาร์ตี้เนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็เลยมื้อนี้ช่วงโควิดจ้า
มันรู้อยู่ดอก
ฝากมือใหม่หัดทำด้วยนะคะ อันนี้คือกั้งสดๆนะคะ ดูสิดูมันดิ้น ดิ้นหน่อย คอยบอกแกดิ้น
ยกมาขึ้นเลย
เจ้าคือบ่ดิ้น
ปกติเราเรื่องคมคืนไปต้องหาเมียเลย
อันนี้คือกั้งนะคะเขาเรียกกั้งแก้วค่ะ
โทรไล่โทรโทรเบอร์โทรส่งข้อความส่ง
อย่านินทาคนค่ะ อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ค่ะ น้องฟองยิ้มให้กล้องหน่อย เผื่อมี FC กับเขาพี่ อันนี้คือพี่น้อยนะคะ น้องแอม
แอม
แอม
น้องเขาชื่อแอม
แอม ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะบ่ต้องอัดหยังหลายมันคันเว้านะบ่มีหยังเว้า